ถูกต่อลงได้อยู่บ่
ได้สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ เอา มื้อนี้เป็นคลิปที่สองครับ วันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ เป็นคลิปที่สองนะครับ วันนี้ ไอ้ช่อง เฮายังอยู่ช่องของคุณมณีคือเก่านะครับ ได้มื้อนี้ เฮายังอยู่ช่องของคุณมณีคือเก่า และพี่น้อง ผมจะพาพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านเราพี่น้อง ย่างไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านเรา คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้คุณมณีนำแหน่ครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นเราเปิดช่องใหม่ครับ สำหรับไอ้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามช่องไอ้แสงอรุณพาส่องนำแหน่นะครับเด้อ เพราะว่าคุณมณีเราเปิดช่องใหม่นะครับ นี่ครับ ลักษณะหลังบ้าน พี่น้องเอ้ย ฝนบ้านเฮาปีนี้ตกดีดีพี่น้อง เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำท่านะครับพี่น้อง เบิ่งน้ำเบิ่งท่า หมาก็เห่าเด้พี่น้องกันนี่ หมาเห่าแตกแซวอยู่พุ่น นี่นะครับ ลูกน้องเห่าแตกแซวอยู่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศบ้านนะครับ บรรยากาศบ้านของคุณมณี เดี๋ยวผมจะย่างไปเรื่อยๆครับ ไปหาเจ้าของช่องจะเข้าก่อนพี่น้อง ไปหาเจ้าของช่องจะเข้าก่อน เจ้าของช่องอยู่ไสบุนี่ ครับ เดี๋ยวผมย่างหาเจ้าของช่องกันพี่น้อง ไปย่างหาเจ้าของช่องกัน เจ้าของช่องอยู่ทางไหนบุนี่ เอาพี่น้องเบิ่ง นะครับ มาแล้วครับ มาหาเจ้าของช่องนะครับ นั่งพอวออยู่หม่องเก่านี่ครับ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ 2 นาทีแล้วครับ ฝากช่องนำแน่ เอาว่าแน่
ฝากช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามแน่เด้อค่ะ
ฝากช่องติดตาม ช่องใหม่ น้องใหม่ ฝากเป็นลูกในบ้าน เป็นบ้านในสวนนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เรานำ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อเจ้าของช่องอีกแล้วนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ว่าคุณมณีจะพาเฮาไปเฮ็ดหยังนะครับ หรือจะพาไปกับข้าว หรือว่าจะไปเบิ่งหวยนะครับ หรือว่าจะไปเบิ่งไอ้แมว หรือว่าเพิ่นสิย่างไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาก็แล้วแต่เพิ่นนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้คุณมณีนำครับ สำหรับคลิปนี้ผมแสงอรุณพาส่อง เป็นมือกล้องให้มื้อนี้ก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ